สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนเข้าแล้ว เพจทูตนอกแถวชวนจับตาท่าทีรัฐบาลไทย ต่อรัฐประหารเมียนมา มาดูซิว่าพม่ากับไทย ใครจะพ้นวงจรอุบาทก่อนกัน โดยเมื่อวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพจทูตนอกแถว The Alternative Ambassador ของคุณรัชชาลีจันทร์ อดีตเอกอัครราชทูตไทย ได้โพสต์ข้อความแสดงความเห็นเกี่ยวกับปัญหาการเมืองในเมียนมา หลังกองทัพหันกลับมาใช้วิธีการยึดอำนาจ จากที่เคยปล่อยให้รัฐบาลจากพลเรือนบริหารประเทศมาเป็นเวลาหลายปี โดยได้ระบุว่า ร่วมรำขวัญพม่ากับไทย ใครจะพ้นวงจรอุบัติก่อนกัน เช้าวันนี้ตื่นมาพบกับข่าวทหารพม่าทำรัฐประหารรัฐบาลพลเรือน ถูกยึดอำนาจ และสมาชิกสำคัญ ถูกควบคุมตัว รวมทั้งนางองซานซูจี ผู้นำทางพฤตินัยของรัฐบาลด้วย สาเหตุหลักที่มีการวิเคราะห์กันน่าจะมาจากผลการพ่ายแพ้อย่างยับเยินของพรรคทหารพม่าให้กับพรรค เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี ในการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ซึ่งตามที่ได้อ่านใน บี บี ซี ประชาชนพม่าราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกพรรค เอ็น แอล ดี การที่ประชาชนพม่าเลือกพรรค เอ็น แอล ดี อย่างท่วมท้น คงสร้างความไม่พอใจให้ฝ่ายทหารอย่างมาก และกล่าวหาว่าพรรค เอ็น แอล ดี โกงเลือกตั้ง และที่เลือกทำรัฐประหารตอนนี้ก็เพราะรัฐสภาพม่ากำลังจะประชุมเพื่อรับรองรัฐบาลใหม่ที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งจะทำให้อำนาจของฝ่ายทหารลดทอนลงไปเรื่อยๆ มีผู้วิเคราะห์ถึงอีกหนึ่งสาเหตุว่ายังมาจากเรื่องการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวโรฮิงญา ซึ่งมีรายงานข่าวเกี่ยวกับหลักฐานที่ระบุว่ากองทัพพม่าอยู่เบื้องหลังโดยตรง และสิ่งนี้อาจนำไปสู่กระบวนการนำตัวผู้นำกองทัพพม่าไปพิจารณาคดีที่ศาลโลกได้ ขณะนี้ทางทหารพม่าประกาศสภาวะฉุกเฉินหนึ่งปี ซึ่งนอกจากยึดอำนาจประชาชน กำจัดรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งแล้ว ก็ยากที่จะคาดเดาได้ว่าเผด็จการพม่าจะทำอะไรต่อ และจะเกิดอะไรต่อไป ก็ต้องรอดูกันต่อไป แต่ประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจในกรณีนี้คือปฏิกิริยาของฝ่ายไทยเอง ทั้งของทางการและสังคมทั่วไป ในขณะที่หลายประเทศโดยเฉพาะประเทศตะวันตกได้ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวแล้ว โดยปกติก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วที่บรรดาสมาชิกอาเซียนจะไม่ยุ่งกับเรื่องการเมืองภายในของประเทศสมาชิกด้วยกันอยู่แล้ว และจนถึงตอนที่เขียนนี้ผมก็ยังไม่เห็นท่าทีทางการของไทย ดังนั้นก็เดาว่าแม้ของไทยเองก็เพิ่งปล้นอำนาจประชาชนมา ก็น่าจะคงแค่ทำเงียบๆไป คงไม่น่าไปแสดงความยินดีว่าได้เพื่อนร่วมเส้นทางอุบาทด้วยกันแล้ว และถึงแม้หมู่นี้จะทำไม่ค่อยเป็น แต่นานๆทีก็อาจจะรู้สึกโคยเขินกับเขาบ้างนะครับ อิอิ และเอาเข้าจริงก็คงไม่มีประเทศไหนที่ต่อให้เป็นเผด็จการก็เถอะที่จะแสดงความยินดีอย่างเป็นทางการด้วย เพราะทุกคนก็รู้ว่าการทำรัฐประหารเป็นสิ่งที่ผิดชั่วร้ายด้วยกันทั้งนั้น และเท่าที่ผมเห็นในโซเชียลมีเดียเช้านี้ที่ออกออกมาประณามก็เป็นฝ่ายประชาธิปไตย แต่ก็ไม่เห็นชาวสลิ่ม ขอใช้คำนี้เพราะยังไม่สามารถหาคำจำกัดความอื่นใดที่กระชับกว่านี้ได้ ที่ออกมาแสดงความยินดีกับทหารพม่าแบบดีใจกับการทำรัฐประหาร ดีใจจัง มีพวกละโวยอะไรนะครับ ลึกๆทุกคนคงรู้อยู่แก่ใจว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดและชั่วร้าย ไม่เคยมีที่ไหนในโลกที่ทำรัฐประหารแล้วประเทศชาติเจริญได้จริง ส่วนการทำรัฐประหารของพม่าจะมีผลอะไรต่อไทยและภูมิภาคนี้บ้าง เบื้องต้นเท่าที่เห็นผมก็มองว่าในภาพรวมไม่น่าจะมีอะไรดี ทั้งในแง่ของเศรษฐกิจการเมืองแต่อย่างใด และน่าจะส่งผลเสียมากกว่าด้วย เพราะนี่ย่อมตอกย้ำภาพลักษณ์ที่ล้าหลังของภูมิภาคนี้ ส่วนถ้ายังมีใครจะดีใจว่าชัยโย ไทยมีเพื่อนร่วมวงจรอุบาทแล้ว ก็สุดแล้วแต่นะครับ แต่ก็ควรรู้ว่านี่ไม่ใช่การพากันเจริญ หากแต่คือการกอดคอดิ่งเหวไปด้วยกัน นี่คือการพากันไปร่วมรำขบวน แต่ขวานที่ว่านั่นน่าจะขวานแบบของพวกมนุษย์ถ้ำนั่นแหละครับ โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น ฟังเรื่องรัฐประหารแล้วเสียความรู้สึกจริงๆค่ะท่าน ดิฉันโมโหมากกับตอนปีสี่เก้า ตอนนั้นคิดว่าประเทศเราคงไม่มีรัฐประหารแล้วค่ะ แต่พอเกิดขึ้นเสียความรู้สึกมากๆ มองอนาคตมืดมนจริงๆนะคะ เศร้ามากๆในฐานะคนเคยไปเที่ยวพม่าหลังเปิดประเทศใหม่ๆ ปี สองพันสิบเอ็ด แล้วก็ทิ้งช่วงไปอีก สามถึงสี่ ปีให้หลัง ผู้คนเริ่มมีวิถีชีวิตโมเดิร์น รู้จักใช้โทรศัพท์มือถือ ถ่ายรูปเซลฟี่แล้ว ย่างกุ้งจากที่ถนนโล่งๆเริ่มมีรถติด มีแฟรนไชส์ร้านขายอาหารในห้าง มีนักท่องเที่ยวหลายชาติหลั่งไหล ไม่อยากให้อนาคตของคนที่กำลังได้ลืมตาอ้าปากต้องมาชะงัก ถ้าสังเกตแล้ว ยุคของโดนัลด์ทรัมป์จะไม่ค่อยสนใจเรื่องประชาธิปไตยของประเทศอื่นๆเท่าไหร่ สนแต่การค้าขายอาวุธ หรือสินค้าที่ตนจะได้ประโยชน์อย่างเดียว แต่ดูท่าทีปัจจุบันของรัฐบาลโจไบเดน แรงกดดันที่มาจากอเมริกาน่าจะรุนแรงกว่าแต่ก่อนมากๆเลย หนาวแทนประเทศแถวนี้นะครับ เหมือนสองประเทศพากันด้อยพัฒนาพากันดิ่ง เดินลงเหวไปด้วยกันเลยค่ะ รู้สึกเศร้าเมื่ออ่านข่าวตอนเช้าว่ามีรัฐประหารที่พม่า บ้านเมืองกำลังจะดี ก็ต้องมาถอยหลังอีก แย่จังค่ะ พวกทหารคงอายนะคะ ถึงพยายามแปลงร่างเผด็จการเป็นประชาธิปไตย ให้จงได้ เมื่อเห็นว่าถ้าไม่ดีไม่เข้าข้างทางตัวเองแล้ว ก็จับฝ่ายตรงข้ามเข้าคุกสินะคะ งานนี้เฉาหนัก ถ้าใครทำรัฐประหาร โลกและ ยู เอ็น รุมประณามกองทัพเมียนมา ปมยึดอำนาจ แต่ผู้นำไทยกลับเงียบกริบ สหรัฐอเมริกาและองค์การสหประชาชาตินำขบวนประณามการก่อรัฐประหารในเมียนมา และการจับกุมนางองซานซูจี มนตรีแห่งรัฐ และเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลพลเรือนหลายรายเมื่อวันจันทร์ ทำเนียบขาวเตือนโดยสหรัฐจะดำเนินการกับกองทัพเมียนมา ขณะที่จีนเรียกร้องทุกฝ่ายแก้ปัญหาขัดแย้งตามกรอบกฎหมาย จากการก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนของนางองซานซูจี ก่อนหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดใหม่ของเมียนมาที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว จะเปิดการประชุมสภาวันแรกเมื่อวันจันทร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์ เกิดขึ้นภายหลังมีความตึงเครียดเพิ่มขึ้นตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างกองทัพที่เคยกุมอำนาจปกครองเมียนมามานานเกือบ ห้าสิบ ปี กับรัฐบาลของพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตย หรือ เอ็น แอล ดี ของนางซูจี ที่ชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย เป็นครั้งที่สอง กองทัพเมียนมาได้ออกแถลงการณ์ยืนยันว่ากองทัพยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนแล้วเมื่อวันจันทร์ ภายหลังควบคุมตัวนางองซานซูจีและเจ้าหน้าที่ระดับสูงหลายคน โดยกองทัพอ้างว่ามีการทุจริตการเลือกตั้งเมื่อเดือนพฤศจิกายน และคณะกรรมการการเลือกตั้งล้มเหลวในการแก้ไขปัญหา โดยสำนักข่าวรอยเตอร์ได้รายงานว่านายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ได้ออกแถลงการณ์ประณามกองทัพเมียนมาอย่างรุนแรง หลังควบคุมตัวนางองซานซูจี ที่ปรึกษาแห่งรัฐ รวมถึงประธานาธิบดี อูวินมิน และแกนนำคนสำคัญหลายคนของพรรครัฐบาล สันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือ เอ็น แอล ดี พร้อมกันนั้นเลขาธิการ ยู เอ็น ยังเรียกร้องให้ผู้บัญชาการกองทัพเมียนมาควรเคารพต่อเสียงของประชาชน และถือเป็นการทำลายการปฏิรูประบอบประชาธิปไตยในเมียนมา ด้านนายแอนโทนี บลินเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศคนใหม่ของรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐได้ออกมาเรียกร้องให้เหล่าผู้บัญชาการกองทัพเมียนมาปล่อยตัวนางซูจี ประธานาธิบดีวินมิน และแกนนำคนอื่นๆของพรรครัฐบาล หลังจากได้ถูกกองทัพบุกควบคุมตัวเมื่อช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ปี หกสี่ ก่อนที่กองทัพจะออกแถลงการณ์ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งชาติ ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในประเทศเป็นเวลาหนึ่งปี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศสหรัฐยังเรียกร้องให้กองทัพเมียนมาเคารพต่อประชาชนที่ได้ออกมาใช้สิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมกับประกาศว่ารัฐบาลสหรัฐขอยืนเคียงข้างประชาชนชาวพม่าที่มีแรงบันดาลใจเพื่อประชาธิปไตย เสรีภาพ สันติภาพ และการพัฒนาโดยก่อนหน้านี้มีท่ามกลางกระแสข่าวลือรัฐประหารและคำขู่ของพลเอกอาวุโสมินอ่องไลว่าอาจยกเลิกรัฐธรรมนูญรัฐบาลสหรัฐพร้อมด้วยรัฐบาลชาติตะวันตกมากกว่า สิบสอง ชาติออกแถลงการณ์ร่วมกันเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเรียกร้องให้กองทัพเมียนมายึดมั่นในบรรทัดฐานประชาธิปไตยโดยในขณะที่รัฐบาลออสเตรเลียซึ่งได้ร่วมลงนามในแถลงการณ์นั้นด้วยเป็นชาติแรกๆที่แสดงปฏิกิริยาต่อข่าวการจับกุมนางซูจีและการยึดอำนาจของกองทัพ โดยมาริสเพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวเรียกร้องให้กองทัพเมียนมาเคารพหลักนิติธรรมแก้ปัญหาขัดแย้งผ่านกฎหมายทางกฎหมายและปล่อยตัวผู้นำพลเรือนและบุคคลอื่นๆที่โดนควบคุมตัวอย่างผิดกฎหมายทุกคนทันที นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันของอังกฤษประณามการก่อรัฐประหารและการคุมขังนางซูจีที่เป็นผู้นำรัฐบาลพลเรือนโดยพฤตินัยและว่าการลงคะแนนเลือกตั้งของประชาชนต้องได้รับการเคารพและผู้นำพลเรือนทั้งหมดต้องถูกปล่อยตัวที่กรุงปักกิ่งหวังเหวินปินโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนแถลงว่าจีนเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นมิตรของเมียนมาจีนหวังว่าทุกฝ่ายจะแก้ปัญหาความขัดแย้งภายใต้กรอบของกฎหมายและรัฐธรรมนูญเพื่อปกป้องเสถียรภาพทางสังคมและการเมืองกระทรวงการต่างประเทศของอินเดียก็ได้ออกแถลงการณ์แสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อสถานการณ์ในเมียนมาโดยได้กล่าวว่าอินเดียสนับสนุนกระบวนการเปลี่ยนผ่านตามระบอบประชาธิปไตยในเมียนมาอย่างแน่วแน่และเชื่อว่าหลักนิติธรรมและกระบวนการประชาธิปไตยต้องผดุงไว้ ขณะที่สเตฟานดูจาริกโฆษกของอันโตนิโอกูเตเรสเลขาธิการองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น ประณามอย่างรุนแรงต่อการควบคุมตัวนางซูจีและประธานาธิบดีวินมินและผู้นำคนอื่นๆขณะที่ชาลมิเชลประธานคณะมนตรียุโรปประณามรัฐประหารครั้งนี้อย่างรุนแรงและเรียกร้องให้ปล่อยตัวผู้ที่ถูกควบคุมตัวอย่างผิดกฎหมายทุกคนผลการเลือกตั้งต้องได้รับการเคารพและกระบวนการประชาธิปไตยต้องได้รับการฟื้นฟูเขากล่าว ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของสิงคโปร์มีความห่วงกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ในเมียนมา โดยได้กล่าวว่าหวังว่าทุกฝ่ายจะใช้ความอดกลั้นขณะเดียวกันรัฐบาลแนะนำชาวสิงคโปร์ในเมียนมาให้ระมัดระวังในช่วงที่สถานการณ์ยังไม่นิ่งนี้รัฐบาลญี่ปุ่นก็มีคำเตือนพลเมืองของตนในเมียนมาเช่นเดียวกันโดยขอให้อยู่แต่ในเคหสถานและละเว้นการออกไปภายนอกยกเว้นมีความจำเป็นจริงๆแต่ญี่ปุ่นไม่มีแผนจะนำพลเมืองกลับประเทศแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นยังเรียกร้องให้กองทัพปล่อยตัวนางซูจีและรื้อฟื้นระบอบประชาธิปไตยโดยเร็วด้วยขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์มติชนและไทยโพสต์ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี